สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พัฒนา พี เอส ค่ะ เพื่อนๆอาจจะทราบคำว่าพลเมืองดิจิทัลหรือที่เรียกกันว่า Digital Citizenship ซึ่งเป็นคำที่พวกเราได้ยินในปัจจุบันแต่พวกเราทราบความหมายกันหรือไม่คะ เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือพลเมืองผู้ที่ใช้สื่อดิจิทัลหรือสื่อสังคมออนไลน์ อย่างเข้าใจมาตรฐานของการปฏิบัติตัวให้เหมาะสม และมีความรับผิดชอบต่อเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารในยุคดิจิทัลนะคะ เป็นการสื่อสารที่ไร้พรมแดน มีความจำเป็นต้องมีความฉลาดทางด้านดิจิทัลค่ะ การเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ มนุษย์ทุกคนจะต้องเรียนรู้ยอมรับ และอยู่รอดในโลกนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ให้ได้ด้วยการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะ อืม แล้วความฉลาดทางด้านดิจิทัลคืออะไรกันนะ ทักษะ ความรู้ ทัศนคติ และค่านิยมของการใช้ชีวิตในฐานะสมาชิกโลกออนไลน์ค่ะ โดยมีทั้งหมด แปด ทักษะดังนี้ค่ะ ทักษะที่ หนึ่ง เอกลักษณ์พลเมืองดิจิทัล มีวิจารณญาณในการรับส่งข่าวสาร แสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ และรวมไปถึงเห็นอกเห็นใจผู้ร่วมใช้งานในโลกออนไลน์ค่ะ ทักษะที่ สอง การจัดการเวลาบนโลกดิจิทัล การใช้งานสื่อสังคมและเกมออนไลน์ต้องรับผิดชอบต่อตนเองค่ะ ทักษะที่สามนะคะ การจัดการการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ค่ะ มีภูมิคุ้มกันที่จะรับมือกับสถานการณ์ในการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ได้อย่างชาญฉลาดค่ะ ทักษะที่ สี่ การจัดการความปลอดภัยบนระบบเครือข่ายค่ะ สำรวจ ตรวจสอบ ป้องกัน และรักษาความปลอดภัยของข้อมูลในระบบเครือข่ายค่ะ ทักษะที่ห้านะคะ การจัดการความเป็นส่วนตัวค่ะ รู้จักป้องกันข้อมูลส่วนบุคคล เช่น การแชร์ข้อมูลต่างๆด้วยเครื่องมือดิจิทัลค่ะ ทักษะที่หก การคิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความสามารถในการแยกแยะข้อมูล ระหว่างข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ผิด และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์และข้อมูลที่เข้าข่ายอันตราย ทักษะที่เจ็ดค่ะ ร่องรอยดิจิทัลค่ะ ธรรมชาติของการใช้ชีวิตบนโลกดิจิทัลนะคะ มักจะเหลือร่องรอยข้อมูลของเราทิ้งไว้เสมอค่ะ ระวังด้วยนะคะ และทักษะสุดท้ายนะคะ ทักษะที่ แปด ค่ะ มีความเห็นอกเห็นใจ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นค่ะ เราไม่ควรด่วนตัดสินข้อมูลบนโลกออนไลน์เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็ควรศึกษาข้อมูลจากแหล่งที่อื่นด้วย เพื่อได้ข้อมูลที่แท้จริงค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะนำไปสู่พรบคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่จะควบคุมคนเหล่านี้ที่กระทำความผิดนะคะ โดยมีกฎหมายรองรับค่ะ อย่างเช่น หนึ่ง ละเมิดสิทธิของผู้ใด ไม่ว่าเป็นการละเมิดสิทธิของผู้ใดก็ตามนะคะ วิดีโอ ภาพ ข้อมูล เพลง หรืออื่นๆนะคะ ก็เป็นการละเมิดสิทธิเช่นเดียวกันนะคะ ระวังตัวด้วยนะคะ การส่งรูปภาพหรือแชร์ของผู้อื่นนะคะ อย่างเช่น สวัสดี อวยพรวันเกิดต่างๆ อันนี้ไม่ผิดนะคะ อันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการเอาข้อมูลของคนอื่น อย่างเช่นรูปภาพอย่างเงี้ยนะคะ มาขายในเชิงพาณิชย์ โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย เป็นการผิดกฎหมายนะคะ สามนะคะ โพสต์ว่าร้ายผู้อื่นค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีกฎหมายอาญาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่มีข้อมูล แล้วก็ถูกตัดต่อภาพผู้กล่าวหา สามารถเอาผิดผู้โพสต์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ สี่ ด้านการคุ้มครองเยาวชนในการเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะสื่อที่ไม่เหมาะสมนั้นจะส่งผลให้เด็กและเยาวชนนะคะก่อให้เกิดพฤติกรรมเบี่ยงเบน รวมไปถึงการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ น้องๆ สามารถฝึกการเป็นพลเมืองดิจิทัลได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ โดยผ่านความสนุกสนานจากเกม Interland หรืออีกอย่างหนึ่งว่า The Internet Awesome จาก Google นะคะ ซึ่งเกมนี้เล่นแล้วมันจะเป็นยังไงกันไปรับชมกันเลยค่ะ สีดูสดใสมากเลยใช่ไหมคะโหเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากเข้าไปเล่นเลย แล้วทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าสถานที่แรกของเรานะคะ คืออาณาจักรแห่งความเมตตาค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามีข้อมูลและข้อความต่างๆขึ้นมานะคะระหว่างรอเกมนั้น
ยากาศทุกรูปแบบนั้น ติดต่อกันได้ไม่ว่าจะร้ายหรือดี
เขาก็จะมีการอธิบายข้อมูลปัญหาและวิธีการแก้ไขค่ะ
ตัวสร้างปัญหากำลังแพร่กระจายพลังด้านลบไปในทุกหนทุกแห่ง
ตอนนี้นะคะ พอเราเข้ามาที่เกมแล้วนะคะ มันก็จะมีปุ่มซ้ายขวาคือการเดินซ้ายเดินขวา space bar ก็คือการกระโดดขึ้นค่ะ และข้างๆปุ่ม space bar นะคะ ก็จะมีการยืดหัวใจให้กำลังใจคนที่ได้รับความทุกข์อยู่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรายืดหัวใจให้กับผู้ที่แบบเกิดความเศร้าแล้ว แล้วก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบเกมด่านที่หนึ่งนะคะ ในอาณาจักรแห่งความเมตตานะคะ ก็จะสอดแทรกความรู้ให้เราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นกระบอกเสียงอันทรงพลังมากเลยค่ะ ที่จะเผยแพร่ความรู้ที่สิ่งที่ดี และก็สิ่งที่ไม่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ช่วยให้เด็กๆเลือกแนวทางที่ถูกต้อง โดยใช้แนวคิดจงปฏิบัติต่อผู้อื่น เหมือนที่อยากให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเรา ซึ่งจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีสำหรับผู้อื่นนะคะ และกำจัดพฤติกรรมการกลั่นแกล้งให้หมดไป ด่านที่สองนะคะ แม่น้ำแห่งความจริง อย่าหลงเชื่อคำหลอกลวงนะคะ เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะคะ ก็จะมีให้เรากดปุ่มซ้ายและขวานะคะ เพื่อที่จะเลือกดูว่าข้อความอันไหนบ้างที่มันถูกต้องและเหมาะสมกับที่คำถามที่เขาถามมาค่ะ เมื่อเราสามารถเลือกคำตอบได้แล้วนะคะ ที่เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ถ้าทุกคนตอบถูกนะคะ ทุกคนก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าทุกคนผิดทุกคนก็ต้องตกน้ำไปนะคะ ความรู้ในด่านที่สองแม่น้ำแห่งความจริงนะคะทำให้เรารู้ว่าเราต้องคิดก่อนแชร์ค่ะหากคิดไม่รอบคอบนะคะ เด็กๆอย่างเราก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะ แล้วก็ส่งผลกระทบในระยะยาว ต่อมานะคะ ด่านที่สามค่ะ หุบเขาแห่งความใส่ใจ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นตัวการ์ตูนอยู่กับเครื่องที่ยิงแสงนะคะ เมื่อเราเล็งไปแล้วนะคะ ว่าแสงนั้นจะไปโดนตัวไหนบ้างเมื่อเรายิงได้แล้วนะคะ แล้วก็จะได้คะแนนค่ะ แล้วก็สามารถเล่นต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเล่นยากสำหรับเด็กนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมี ที่กั้นแบบสลับไปสลับมาอย่างนี้เราต้องคอยดูให้ดีนะคะว่าเมื่อเรากดไปแล้วแสงมันจะไปโดนตัวสีนู้นสีนี้หรือสีนั้นหรือเปล่านะคะ และก่อนจะจบเกมนะคะเขาก็มีให้เราได้เลือกคำตอบเยอะแยะมากมายนะคะ
ก่อนโพสต์อะไรในโลกออนไลน์ฉันจะ
เพื่อที่จะนำคำตอบที่เขาให้มาขึ้นบนจอนี้นะคะให้เราเลือกว่าคำตอบไหนถูกที่สุดแล้วเราก็ตอบค่ะ
การคิดให้รอบคอบว่าจะแชร์อะไรและแชร์กับใครคือเรื่องสำคัญ
ซึ่งถ้าเราตอบถูกก็จะไปคำถามถัดไปค่ะ แต่ว่าถ้าเราตอบผิดนะคะ เราก็ต้องกลับมาตอบคำถามที่เขาถามค่ะ เมื่อเราเล่นเกมจบแล้วนะคะ เขาก็จะอธิบายข้อมูลต่างๆ ให้กับเรานะคะว่า การเล่นด่านนี้มีความรู้อะไรอย่างไรบ้างนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือ ทุกๆด่านนะคะ เขาก็จะมีเกียรติบัตรให้ค่ะ ช่องอีกสองช่องนะคะ ก็คือไปด่านถัดไป แต่ว่าก่อนที่จะไปด่านถัดไป เราเชื่อว่าทุกคนก็อยากได้เกียรติบัตรใช่ไหมคะ ซึ่งทางเกม Interland นะคะ เขาก็มีเกียรติบัตรให้เราเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเราก็กดปุ่มที่คำว่าเป็นเกียรติบัตรนะคะ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ชื่อของตัวเองได้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นเกียรติบัตรของปัทมานะคะ ซึ่งปัทมาได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกียรติบัตรหลังจากที่เล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ความรู้จากด่านที่สามนะคะ หุบเขาแห่งความใส่ใจค่ะ คุณต้องช่วยให้เด็กๆเข้าใจว่าคนและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เห็น ซึ่งความสามารถในการแยกแยะข้อมูลนะคะ ระหว่างข้อมูลจริงและข้อมูลเท็จ เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆนะคะ ต่อความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ค่ะ และด่านสุดท้ายนะคะ ด่านที่สี่ค่ะ หอคอยแห่งขุมทรัพย์ เก็บความลับของคุณให้ปลอดภัย เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะคะ เราก็กำลังเห็นว่าหุ่นยนต์กำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถบังคับได้ค่ะ โดยการกดปุ่มซ้ายและขวาเพื่อที่จะขยับการ์ตูนนะคะ ให้เคลื่อนไปตามที่เราต้องการนะคะ และกระโดดนะคะ เราก็กดปุ่มข้างๆค่ะ เพื่อที่จะให้การ์ตูนกระโดดนะคะ เราห้ามชนพวกหินหรือของต่างๆที่มันขัดขวางเราระหว่างวิ่งนะคะ ไม่งั้นเราจะตายค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือทุกคนจะเห็นมุมขวาใช่ไหมคะว่ามันจะมีให้เราเก็บอะไรบ้าง ตรงนั้นแหละค่ะสำคัญมากๆ เราต้องเก็บตามจำนวนที่เกมกำหนดนะคะ ซึ่งทุกคนต้องมีสตินะคะ เพราะเวลาชนอะไรแล้วเราต้องเริ่มใหม่นะคะ ความรู้จากด่านหอคอยแห่งขุมทรัพย์นะคะ นั่นก็คือการปกป้องข้อมูลที่สำคัญนะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆอย่างเราหลีกเลี่ยงความเสียหายต่ออุปกรณ์ ชื่อเสียงและความสัมพันธ์ได้ค่ะ เมื่อเราเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ ทุกๆด่าน ด่านที่หนึ่ง ด่านที่สอง ด่านที่สาม และด่านที่สี่นะคะ หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วเราก็จะมีเกียรติบัตรให้อีกหนึ่งใบเช่นเดียวกันค่ะ เป็นการบ่งบอกว่าเราเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีค่ะ เกม Interland หรือ The Internet Awesome จาก Google นะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กรุ่นใหม่อย่างเราก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันค่ะ แถมยังได้รับความสนุกสนาน ได้รับความรู้อีกด้วย อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย